อ่ะถามเรื่องช่วยน้ำท่วมหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นล่าสุดว่าเราก็ขนของขนของเราออกมาด้วย
ใช่ครับผมใช่ครับตั้งแต่รอบแรกที่ภาคเหนือใช่ไหมครับรอบรอบแรกเราก็โอเคทำงานเราไม่มีเวลาเราก็โอเคช่วยร่วมช่วยบริจาคไปด้วยนะครับแต่ว่ารอบสองนี่ที่ที่ก็เป็นอีกรอบนึงครับเราก็รู้สึกว่าทางช่องเจ็ดเนี่ยเขาเขาเปิดเขาเปิดรับแบบของบริจาคด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยนำหมอนกับผ้าห่มครับไปไปช่วยบริจาคด้วย
จ้ะ เออ ค่ะ เออตอนนี้เป็นได้เช็คสภาพหรืออะไรสถานะทางพื้นที่บ้างไหมคะพี่มิกว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ล่าสุดที่ที่ดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่น้ำจะลงแล้วแต่ที่เหลือที่ที่ที่เหลือและลำบากมากๆเลยคือเรื่องของโคลนครับ
อืม เออ
โคลนแล้วก็ดินนะครับผมหลายหลายหลายบ้านแบบน่าสงสารคือเป็นบ้านของคุณยายอย่างเงี้ยแล้วโคลนถึงเอวอ่ะ
อืม อืม
แล้วพอมันผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งแบบนี้ฮะมันดินมันแห้งอะฮะแล้วเอาเอาออกยากมากฉะนั้นผมว่าหลังจากน้ำท่วมมันคงต้องช่วยกันเรื่องของการเอาโคลนออกเอาดินออก
เออ
เรียกว่าการฟื้นฟูเนาะมัน
ฟื้นฟูอย่างหนัก
อาฟื้นฟูใช่ครับบางบ้านก็ไปกับน้ำเลยแล้ว
เป็นเรื่อง
อืม
ของเขาก็ไม่ได้หยิบเอาอะไรออกมาเลยแล้วแบบมันหมดทั้งตัวเลยอะครับคือคือแบบน่าสงสารมาก
อืม จริงเราเคยมีประสบการณ์ผ่านเรื่องแบบน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
น้ำ น้ำท่วมที่สระบุรีบ้านเราอะท่วมบ่อยครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกันตรงที่ของเขาเป็นน้ำป่า
อืมเออ เออ
มันมาแรงแล้วมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวใช่ครับของของเรายังเป็นน้ำที่ล้นออกจากตลิ่งแล้วมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วมันไม่มีโคลนนะมันมีแต่น้ำ
เรามีโคลนมีอะไร อืม อืม
มันไม่ได้หนักเหมือนที่ทางภาคเหนือเขาเจอในช่วง
แต่หนักมาก ใช่ครับอันนั้นคือหนักมากจริงๆ
อืมร่วมส่งกำลังใจหน่อยค่ะพี่มิขา
ครับก็ร่วมส่งกำลังใจนะครับผมสำหรับใครที่โดนผลกระทบที่ค่อนข้างหนักนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราทุกคนนะฮะคนไทยนะครับผมเราจะช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเราก็จะค่อยๆฟื้นฟูจนจนพวกคุณแบบว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ครับ
เอออ่ะเรื่องบ้านเราหน่อย
มาอีกเรื่องหนึ่งขออัปเดตหน่อยที่ไปแจ้งความมาที่โดนโจรขโมย
ลักไฟ
อ่าสายไฟที่มิกเมลเทนใช่ไหมฮะตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอครับ
สายไฟ
โอ้
แล้วมันมีความคืบหน้ายังไงบ้างกับกับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาให้ความร่วมมือกับเราอะไร
ใช่ คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำงานเต็มที่ครับผมแล้วก็เขาก็เขาเรียกว่าอะไรครับ คอยติดตาม
อืม
แต่ว่า หลังจากที่ผมโดนเนี่ยคือพอมันเริ่มมีข่าวก็ไม่มีไม่มีที่ไหนแบบโดนต่ออีกอะไร
โดนอีก
แต่ว่าก่อนหน้านี้มัน
เงี้ยผม
อ๋อ
มันชุกชุมเหรอ
เห็นบอกว่าเออบอกว่าโดนกันเยอะเลย
ช่วงช่วงก่อนหน้านั้นครับช่วงช่วงก่อนหน้านั้นแล้วก็ช่วงเดียวกับผมเนี่ยจะโดนกันหลายที่ครับแต่ว่าพอเริ่มมีข่าวปุ๊บเนี่ยผมว่าคงระวังตัว
เออ ก็กลัวกันแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งไหมคะว่ามันเคยมีเคสแบบนี้มาแจ้งความก่อนแล้วอยู่ในพื้นที่อะไรเงี้ยพี่
มีครับมีครับตอนผมไปแจ้งความก็มีสองสามที่ครับที่โดนโดนเหมือนกันเลยครับคือสายไฟที่ลงใต้ดินที่เป็นสายทองแดงอะไรเงี้ยเพราะว่าราคามันสูง
อ่า
ใช่ครับผมเขาก็เขาก็โดนเหมือนกันแล้วก็ก็มีการแบบว่าคุยกับทางทางพี่ๆตำรวจเขาก็คอยแบบว่าคอยหาเบาะแสคอยหาอะไรแบบนี้เพิ่มเติมแต่ว่าหลังจากนี้คงต้องอาจจะต้องใช้เวลาครับเพราะว่าพี่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถึงช่วงเวลาหนึ่งถ้าเขาก่อเหตุอีกหรืออะไรเงี้ยฮะเราก็จะเราก็จะมีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
เออ อย่างตัวหลักฐานพวกแบบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตรงนั้นไม่มีเลยไหม
สามารถช่วยได้บ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับข้างๆแต่ว่ามันก็มันก็ยังไม่ได้เป็นที่ ชุมชนที่มันแบบมีกล้องเยอะมากขนาดนั้นครับผมแต่ว่า กล้องที่ได้มาเนี่ยมันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราเรียกเขามาแล้ว
อืม
หลักฐานมันยังมัดไม่แน่นหนาจริงๆเนี่ยเขาก็สามารถหลุดได้อยู่ดี
ของเรานี่อ่ะมูลค่าที่เสียหาย
อย่างมูล อย่างมูลค่าล่ะคะมูลค่าการ
ความเสียหาย
ของผมก็เกือบเกือบแสนครับโดนไปใช่ครับ
กี่ของนี่ก็ไปกี่เส้นนะคะของพี่
ผมสี่เส้นครับ
โอ้โห
ผม
เรามารู้ตัวแบบ ในรวดเดียวเลยสี่เส้นหรือค่อยๆหรือยังไง
ทีเดียวเลยครับผมสี่เส้นเลยเพราะว่า
อ๋อเพราะไฟบ้านลำดับ
ใช่ครับมันมันดับแล้วแบบกล้องเราก็ใช้ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยเราเราก็เลยทราบ
เออ ทางการไฟฟ้าเขามีมาตรการหรืออะไรยังไงบ้างที่มีได้ได้เช็คไหมฮะ
ก็คุยกันคร่าวๆครับหลังจากที่ หลังจากที่เราแก้ปัญหาแล้วนะครับผมแจ้งความแล้วอะไรแล้วแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยคือ แก้ปัญหาโดยการผมขึ้นเป็นเสาเลยครับ
อืม
ก็คือหนึ่งคือปลอดภัยกว่านะครับผมแล้วก็แล้วก็สองคือขึ้นเป็นเสาเนี่ยราคาสายไฟมันจะไม่ใช่สายทองแดง
อืม
มันจะถูกลงเพราะฉะนั้นเขาก็คงไม่ขโมยแล้วแหละ
เขาก็จะไม่อยากขโมย เพราะแสดงว่าไอ้ที่เราอยากจะแบบว่าเออเก็บสายไฟใต้ดินอะไรเงี้ยมันอันตรายเออ
เราอยากให้มันสวยงามเราอยากให้มันสวยงามให้แบบดูเห็นวิวอะไรเห็นอะไร
ก็ง่าย
เขาก็เลยขุดง่ายเลย
แบบเนี้ย เขาก็เลยขุดง่ายเลยใช่ครับ
เออ
อย่างหลังจากนี้มาตรการการรักษาความปลอดภัย
อืม
ของเราเอง
ต้องยังไงขนาดไหน
ตอนนี้เนี่ยคือเราก็มีติดกล้องวงจรปิดเพิ่มนะครับอันที่มันเป็นแบบโซลาร์เซลล์
อืม อ่า
อันที่มันไม่ต้องไปเชื่อมกับสายไฟคือต่อไปถ้าตัดสายไฟปุ๊บเราก็ยังส่องได้อยู่
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีคนที่เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ที่บ้านว่าไงบ้างคะคุณแม่
คุณแม่ก็เป็นห่วงเรื่องของตัวเรามากกว่าหมายถึงว่าความปลอดภัยอะไรแบบนี้ครับเขาเขาบอกว่าโอเคของเดี๋ยวเราค่อยแบบค่อยทำใหม่แต่ว่าตัวเราต้องปลอดภัยก่อน
อืม
คนร้ายจับอะไรได้
ยังครับยังครับยังยังตามอยู่ครับแต่ก็เอ่อคุยล่าสุดก็อาจจะอาจจะอีกไม่นานครับ
โอกาสเป็นยังไงพี่มิกแบบว่าตัวรูปพรรณสันฐานอะไรเขาอะไรเงี้ยมันชัดเจนถึงขั้นแบบว่า
ยังมีหวังไหม
พอแบบพอคาดเดาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
ยังครับยังครับผมเอ่อคุยล่าสุดอาจจะต้องให้มันชัดเจนกว่านี้ครับผมเอาให้แบบมันแบบมัดแน่นหนาจริงๆครับเขาถึงจะแบบโอเคเรียกมาคุยแล้วก็แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ยังหวังว่าเจ้าหน้าที่จะจับคนร้ายได้เนาะ
ตัวได้
ครับก็ยังหวังครับก็ยังหวังครับไม่ไม่ใช่แค่ของเราแต่ว่าหวังเพื่อที่ต่อไปเขาจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่ไหนอีกอะไรแบบนี้อาจจะได้แบบไม่มีคนมาโดนเรื่องเรื่องแบบนี้อีกอะไรเงี้ย
คิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ไหมคะ
ผมว่าคนในพื้นที่ครับเราก็ต้องเป็นเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของไฟฟ้าเรื่องของการอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าไฟฟ้าแรงสูงนะครับเขาตัดมาจากเสาหม้อแปลงเลยนะเพราะฉะนั้นเขาเขาต้องมีความรู้ที่แบบที่เยอะพอสมควรแล้วก็มีเครื่องมือที่เขาสามารถจะทำงานได้เต็มที่จริงๆครับ
เออ ทางเจ้าที่เขามีแนะนำอะไรเราไหมพี่มิกเพราะว่าอย่างเคสการขโมยสายไฟหรืออะไรเงี้ยมันเกิดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเขามีแนะนำอะไรเราไหม
หมายถึงก่อนหน้านี้
หลังหลังจากที่เกิดเหตุอะไรเงี้ย
หรือว่าหลังหลังจาก อ๋อก็อย่างอย่างที่บอกครับหลังจากที่เกิดเหตุคือเราก็ต้อง ดูแลเรื่องของกล้องวงจรปิดหรือว่าคนเฝ้านะครับผมแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยที่แก้ปัญหาเลยคือเราก็คุยกับการไฟฟ้าเขาก็บอกให้อาจจะต้องเป็นแบบขึ้นเป็นเสาเพื่อที่จะแบบความปลอดภัยกว่าแล้วก็หลังจากนี้ก็มันมันมันก็ยากแล้วครับกับการขโมยอะไรแบบ
ดีกว่า
พี่มียังมีความเครียดหรือกังวลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตอนนี้ไม่แล้วครับตอนนี้ไม่แล้วครับตอนนี้ผมว่าเขาคงไม่ไม่กล้ากลับมาก่อเหตุที่เดิมนะ
เออ
ผมว่านะเขาคงจะแบบเออไม่มาแล้วแหละอะไร
อืม โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ับ